เตือนกันหน่อยค่ะกับเรื่องของการอย่าโอนอย่าโอนเนี่ยนะคะทุกวันนี้ยังคงมีคนโดนหลอกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็พยายามจะหาวิธีการในการที่จะช่วยเหลือคัดกรองเบื้องต้นสำหรับประชาชนที่อาจจะโดนพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มา อยู่ตลอดมาโทรมาตลอดเลยเนี่ยนะคะเว็บชื่อว่าฉลาดโอน .com ค่ะใช้ภาษาไทยเลยนะคะฉลาดโอน .com หรือจะเป็นไลน์ก็ได้ค่ะที่ @ ฉลาดโอนนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะสะกด CHALADOHN นะคะแต่เข้าเว็บก็ง่ายดีค่ะพิมพ์ฉลาดโอน .com เลยนะคะอันนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างกสทช.มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแล้วก็กองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 ค่ะพัฒนาระบบอันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อเป็นช่องทางช่วยเหลือประชาชนป้องกันการฉ้อโกงออนไลน์ใช้งานได้แล้วนะคะโดยมีช่องทางให้ประชาชนสามารถจะตรวจสอบก่อนโอนได้ตรวจสอบตัวตนผู้ขายแล้วก็แจ้งคนโกงได้ด้วยนะคะสามารถเช็คก่อนโอนได้ค่ะตรวจสอบข้อมูลชื่อบัญชีเลขบัญชีของผู้รับโอนก่อนตัดสินใจทำธุรกรรมนะคะหรือถ้าหากว่าคุณรู้ว่าคนนี้เป็นคนโกงไปเป็นพวกแก๊งหลอกลวงเนี่ยนะคะสามารถจะแจ้งข้อมูลคนโกงเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อได้แล้วก็ช่วยรวบรวมหลักฐานได้ค่ะพอถูกโกงก็สามารถจะช่วยจัดลำดับเหตุการณ์สรุปพฤติการและก็สร้างไฟล์เอกสารใช้ในการแจ้งความดำเนินคดีได้รวมถึงยังสามารถเช็คตัวตนผู้ขายได้ด้วยนะคะระบบลงทะเบียนเครือข่ายผู้ขายที่สุจริตช่วยให้ผู้ซื้อสามารถตรวจสอบตัวตนผู้ขายสร้างความมั่นใจและปลอดภัยก่อนทำธุรกรรมได้ก็ลองเข้าไปดูที่เว็บฉลาดโอน .com ได้ค่ะ
โอ้ดีมากเลยนะครับ อันนี้จะช่วยให้เรา ไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหลายคนเนี่ยบ่นนะเรื่องซื้อขายสินค้าออนไลน์ โอนเงินไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ของก็มีหรือได้ ซื้อไปซื้อจากรูปตัวเท่านี้ พอส่งมาจริงๆเนี่ยกล่องเท่านี้จริงแต่ของอันเท่านี้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ฉลาดโอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนจะถ้าไม่แน่ใจก็อย่าโอนนะครับ
ค่ะ